สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับ ต้นชมพู่นะครับ คลิปที่แล้วเราให้ทุกท่านดูชมพู่ออกดอกนะครับ อันนี้ก็ผ่านมาสัก2 อาทิตย์แล้วนะครับ มาติดตามว่า ติดหน่วยหรือเปล่านะครับ ชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ เป็นผลสีออกแดงๆนะครับ เมื่อตอนมันสุกนะครับ ตอนนี้เป็นหน่วยเล็กๆอยู่นะครับ ติดทุกดอกนะครับ ดกเยอะมาก ปัญหามันก็คือแมลงวันทองนะครับ มันจะมาเจาะแล้วก็วางไข่นะครับ ต้นนี้มันแซ่บนะครับ ต้นชมพู่มะเหมี่ยวตัวนี้แซ่บหวานกรอบ